สวัสดีเดือนแห่งความรัก เราชื่อครูชนชนก หนูมณี เด็กๆเรียกเราว่าครูนก เราเป็นครูสาว ดินแดนถ้ำทองหลาง เพิ่งจะบรรจุได้สองเดือนสอนวิชาภาษาไทยเราประจำอยู่ที่โรงเรียนบ้านถ้ำทองหลาง โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก และเป็นโรงเรียนสวยในหุบเขา วันนี้เราขอนำเสนอความน่ารักของเด็กๆที่นี่ เป็นบรรยากาศที่เราแอบถ่ายบ้าง ตั้งใจถ่ายบ้างในมุมต่างๆภายใต้คอนเซปต์เรียนดี มีความสุข และนี่คือโรงเรียนของเรา เรายังจำบรรยากาศที่ท่านผู้อำนวยการ เขตถามเราในวันรายงานตัว ท่านถามเราว่าเราจะอยู่ที่นี่นานไหม เราตอบท่านว่า หากเรามีความสุขและสามารถเป็นความสุขให้กับเด็กที่นี่ เราจะอยู่ยาว ไม่ย้ายไปไหน วันนี้เรามีคำตอบแล้วว่าเรามีความสุขกับเด็กที่นี่ และนี่คือสิ่งที่เราเลือกแล้ว
Let's go.
Yeah.
เราเป็นเด็กโรงเรียนบ้านถ้ำทองหลางค่ะ ดีมีความสุข
ไปให้สุดขอบฟ้า จะไม่มองย้อนมา
Yes, sir.
จะมุ่งไปให้ถึงดวงดาว และฝันใฝ่
We go. Uh huh.
ไม่ว่ามันจะไกลจะไกลสุดขอบฟ้า
Hey, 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 hey,
จะ ไม่มีใครมาหยุดหรือมีแรงมาฉุดเรา
hey, hey. That's right.
ตราบใดที่เรานั้นไม่หยุดเรา
Check.
ต้องลองดู
Uh.
ต้องลองดู
คาดเข็มขัดติดเครื่องยนต์ และเตรียมตัวพร้อมทะยาน จี พี เอส จุดมุ่งหมาย นั่นคือสุดจักรวาลส่งจูบ goodbye มา mama และ say goodbye to earth แล้วปาดน้ำตาออกจากแก้ม no matter how much it hurts มา take a trip กับพวกเรา This one is for your soul รางวัลที่จะได้รับ นั่นคือความเพียวที่จะเคี่ยว the whole world เตรียมพร้อมเดินทาง if you with me อีกแค่ไม่กี่อึดใจ จุดระเบิดขึ้นมาติดแล้ว ถ้าคุณนะพร้อมก็พร้อมจะไป
ชูมือขึ้น
เอ้ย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 
One two one two three go.
ขอบฟ้า จะไม่มองย้อนมา
Uh, yeah.
จะมุ่งไปให้ถึงดวงดาวและฝันใฝ่ไม่ว่ามันจะไกลจะไกลสุดขอบฟ้า
But, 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 but.
จะไม่มีใครมาหยุดหรือมีแรงมาฉุดเราตราบใดที่เรานั้นไม่หยุดเรา ต้องลองดู ต้องลองดู
She's my aeroplane. Best believe I got my ticket to ride. และจะไปให้ไกลที่สุด Yeah, I made up my mind. มึงอาจจะคิดว่ากูบ้า กูบอกให้ฟังสักนิด Yeah, กู crazy กูบ้า ทุกคนกูล่ำลา It's sayonara. I'm gone till I'm gone. Won't see you tomorrow. My peoples, I love you. Gotta do what I do. เขาเขียนลงไปในตำนาน baby, I'm destined to do it. หลุดโลก and I prove it. Superman to that moon, I swear to God that I do it. Look at when I fuck ทองมันดาวอังคาร with my shades on stunting. Gotta make something out of nothing, which I did, and even
ถ้าหากขอบฟ้าไม่มีจริง ทุกสิ่งที่เราทิ้งไป มันจะคุ้มค่าไหม ที่ต้องแลกมาด้วยความเชื่อเรา
One, two, three, go.
ถ้าหากวันนั้นไม่ลองดู วันนี้คงไม่รู้ว่าเราจะยืนอยู่ที่ใด ต้องใช้ชีวิตอยู่กับความเสียดาย
ว่า
ที่ไม่ได้ทำ
Hey, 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 hey.
ชีวิตคงหมดความหมาย
ถ้าเราไม่ทำ
โอ้
One, two, one, two, three, go.
จะไม่มองย้อนมา จะมุ่ง